คิดหนีบวช หลังแยกทางต้องแบ่งกันเลี้ยงลูก เปิดบ้านออย ธนา เผยสาเหตุแท้จริง หลังโพสต์เศร้าถึงอดีตภรรยา เกี่ยวกับชีวิตคู่ไหม ไม่เกี่ยว แค่มานั่งคิดว่าทำไมคนถึงบวช เพราะอะไร สำหรับชีวิตคู่ทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้ว ตอนนี้แยกกันอยู่ มีหน้าที่พ่อและแม่ ก็ตกลงไกล่เกลี่ยดูแลลูกสาว ลูกสาวเป็นหลัก ลูกต้องมีผลประโยชน์ที่สุด ลูกต้องมีทั้งพ่อแม่ มีการแบ่งวันดูแล ตามข้อกฎหมาย แต่ขอไม่ลงรายละเอียดความรู้สึกมีแน่นอน เพราะเราก็ยังไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ ซึ่งเราอยากทำให้ดีที่สุด ก็คิดว่าจะทำยังไงต่อไปให้ดี ถามว่าลูกมีคำถามไหม ผมว่ามี สำหรับเด็กแปดขวบ แต่เขาคงพูดไม่เป็น เชื่อว่าเขารู้สึกข้างใน ส่วนมุมมองความรัก ส่วนตัวไม่ได้มองแล้ว ขอมองไปที่ว่าเราจะทำยังไงให้มันดี ดำรงชีวิตต่อไปยังไงความรักเลิกมองไปสักพักแล้ว ตอนนี้เหลือเพียงสถานะพ่อแม่ของลูกเท่านั้น ถามว่าจุกขนาดไหน คือพอเราตั้งเป้าโกสุดท้ายไว้ว่า มนุษย์พ่ออย่างเรา ครอบครัวเราอยากสร้างให้ดีก่อน วันหนึ่งมันไม่ได้เป็นอย่างนั้น มันหายไป มันไม่รู้จะทำอะไรเลย คือก็มีพี่ดุ๊กภานุเดช ไลน์มาถามว่าเป็นยังไงบ้าง เราก็บอกว่าไม่รู้จะทำอะไรเลยพี่ แบงค์ไปหมด ถ้าทำงานยังมีอะไรให้คิด แต่เมื่อไหร่ที่อยู่คนเดียว มันจะคิดวนไปวนมาหลายๆอย่าง เพราะอะไร ทำไมกันไปเรื่อยๆ ในช่วงแรกๆ ส่วนเรื่องที่ก่อนหน้านี้ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับชีวิตคู่ ที่บอกว่าตัวเองที่ว่นเวอจนทำให้เข้าใจผิดไปออยก็ชี้แจงว่าหลายคนจะเดาเป็นอะไร เขียนอะไรก็ไม่ควรเขียน เราก็เหมือนขอโทษด้วย มีบางสิ่งกระทบบางคนที่เสียหาย คือเป็นเราที่เว่นเวอไปเอง พยายามจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นเหมือนทุกคู่ที่มีเรื่องบ้าง และมันเดินมาถึงจุดหนึ่งที่คุยกันไม่รู้เรื่องแล้ว เราทำยังไงกันดี เรื่องอะไรก็แล้วแต่ ตอนนั้นก็ช่างมัน เอาเป็นว่าจะเดินหน้าต่อไปยังไงให้ดีที่สุด สามเดือนเก็บตัวไม่เจอคนเลยหรอ ซึ่งออยก็กล่าวว่าตอนนั้นยังทำงานต่อ ละครใกล้จบ ช่วงรอยต่อละครก็ว่างด้วย มีโควิดก็ไม่ควรออกไปไหนด้วย หลายๆอย่างรวมๆกันก็ไม่ได้อยากเจอใคร ตอนนั้นก็อยู่กับตัวเองตลอดเวลา มันก็มีทั้งข้อดีและข้อไม่ดี ข้อดีก็คือมีเวลาคิดทบทวนว่าเกิดอะไรขึ้น ควรจะทำอะไร ข้อไม่ดีมันจะวนเวียน เราจะอยู่ที่เดิมออย ธนาโพสต์รูปภาพมีขาวดำนั่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมเขียนแคปชั่น สักวันเราจะลืมทุกอย่าง บางทีการได้อยู่คนเดียวมันก็ดี ทำเอาแฟนๆอดเป็นห่วงไม่ไหว ทั้งนี้ออยยังได้เขียนไบโอติดหน้าอินสตาแกรมว่าดีกว่าอยู่หลายคน แต่รู้สึกเหมือนอยู่คนเดียว ตอนนี้มองไปที่ว่าจะทำต่อไปอย่างไรให้มันดี ดูสถานการณ์ดำรงชีวิตต่อไป และช่วยกันดูแลลูก เรื่องความรักเลิกมองไปสักพักแล้ว